อ่ะล้างหน้าล้างดีๆล้างเลย ล้างตา ล้างหน้า ล้างหน้า ล้างหน้าดีๆ ขาล่ะ ขาแขนทำไมไม่ถูออกอ่ะ อาบน้ำค่ำมืด
เอาเร็วเร็วเร็ว
สบู่สเบอร์ยังไม่ได้ถูเลย แข้งขากระดูกอะ
เอาละเอาแค่แช่พอไปเอาละลูกเอาละเร็วเดี๋ยวมันจะกดเนี่ยนะไม่กดแล้วนะอ่ะกดเลยพอละเดี๋ยวจะดูวิดีโอ
หลัง โอ้ย
มันจะเสียนะ
อย่ามันกระเด็นเปียกออกมาเนี่ย
อ่ะพอละเอาเลยเอาเลย ไป
มันเปียก
ก็เดินออกมากัน